วันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ Lamborghini Houston นะครับ ไม่ได้จะมาซื้อรถเองนะฮะ คือมาแสดงความยินดีกับคนรู้จัก เป็นสาวคนหนึ่งที่ สู้ชีวิต จากคนที่แบบไม่มีอะไรเลยนะครับ ที่เมืองไทยพอมาอยู่อเมริกามีโอกาสทำงานแล้วก็เปิดร้านอาหาร จนมีวันนี้ นี่คือฝันของเขา นี่ครับ ก็เราเพิ่งเจอกันไปเมื่อคลิปที่แล้ว
คลิปที่แล้ว
ใช่
<laughs> หน้าหล่อๆนี่จำกันได้ใช่ไหมคะ
อดัมให้ สวัสดีครับ วันนี้มาซื้อรถอะไรครับ
นี่ค่ะ วันนี้มาซื้อรถในฝันค่ะรถฝันมานานแล้วฝันตั้งแต่เด็กๆที่อยู่เมืองไทยมารถแลมโบค่ะฝันสุดท้ายละ
รุ่นอะไรเอ่ย
ฮอริคอนค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
มันคือคันนี้ใช่ไหมฮะ คลุมผ้าอยู่นี่เองนะครับ
Congratulations, Don. Very big day.
Thank you.
Here is the key
อ๋ อ
to your new Lamborghini Evo
มือสั่นมือสั่น
Huracan.
<laughs> ว้าว
โอ้สีส้มสวย ขนลุกเรากับเป็นเจ้าของเองนะครับ
Congratulations on your new Lamborghini Evo Huracan.
เย้ โอ้โห ในที่สุดฮะ เราเจอกันกี่ปีนะที่พี่มาถ่ายร้านแนนอะ
5 ปี
โน่นหมายถึงที่พี่มาถ่ายอะกี่ปี
ตอนช่วงโควิด2020
2 ปีแล้วเนาะ
อืมสามสาม2-3 ปี
2 ปีตอนที่พี่ถ่ายนั้นเปิดมากี่ปีแล้วนะ
เปิดมาได้2 ปี
เปิดมาได้2 ปี
ใช่
ถัดมาอีก2 ปี ได้แล้ว
ได้แล้ว
ยินดีด้วยครับ นั่งเลยฮะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โหหัวโขก
รถเตี้ย
เปิดหลังคาไม่นานครับแป๊บเดียว โอ้โห โอ้ เสียงเครื่องคูลดาวน์ละเร็วมาก แป๊บเดียวรอบตกแล้วครับ ไม่ต้องวอร์มนาน
Make sure your feet touch the pedal. So when you put it In drive, this is the pedal that you press one time. And so if you do that with the brake one time, hold the brake, that puts it in drive.
โอเค
So I'm going to put you back in park. So this is P for park. And for reverse, you hold the brake, you pull, and you see the backup cam.
อ๋ อ
And so I'm going to put you back in park. This is the e-brake. So this is the emergency brake. That's how you pull up to actually activate. To disengage, you actually just press down. And this one, of course, has a new display. And then, of course, that's how you start the car. Manual mode, so if you do want to just shift
อือฮึ
manually, you can certainly do that. And then here is kind of the fun button. So you hear the exhaust.
มี paddle shift นะครับ paddle shift ใหญ่โคตร
That makes you go zoom, zoom.
ตอนนี้อยู่ Sport Mode
Really fast. And then
ปรับเป็น Sport Mode เสียงท่อเปลี่ยนเลยเว้ยเฮ้ย
so now it's back.
ตอนนี้คนขายเขากำลังอธิบายวิธีการใช้รถแบบคร่าวๆนะครับว่าปุ่มอะไรเป็นปุ่มอะไรบ้างนะฮะ สำหรับน้องแนนเนาะอาจจะ ยังงงๆปุ่มอยู่เพราะปุ่มเยอะมากเลย <laughs> รู้สึกไงบ้างครับแนน
ตื่นเต้นค่ะรู้สึกว่าที่ทำงานมาทั้งหมดเหนื่อยๆเนี่ย5 ปีเนี่ยมัน relief แล้วมันปลดปล่อยแล้วมันได้ละสิ่งที่อยากได้
อืมแต่เราเป็นคนใช้เงินโอเคอยู่นะเพราะว่าบางคนนี่แบบเปิดปีแรก2 ปีปุ๊บซื้อเลยนะ นี่เราต้องรอตั้ง5
อืม
ปีนะทั้งที่ร้านก็ขายดี
ก็ลงทุนไปเรื่อยๆก่อนค่ะเปิดร้านแรกร้านที่สองร้านที่สามร้านที่สี่ซื้อบ้านไปเพราะว่าเป้าหมายเราไม่ได้อยากทำร้านไปตลอดชีวิตเนาะ
อืม อืม
เราก็อยากเป็น landlord อยากเป็น
อืม
เจ้าของบ้านเจ้าของตึกค่ะ
คือตอนนี้นอกจากร้านกาแฟคาเฟ่แล้วก็มีร้านอาหารไทยแล้วตอนนี้ยังมีบ้านเช่า
มีบ้านเช่าด้วยค่ะ
ไอ้ยาคุณพ่อภูมิใจ
คุณพ่อภูมิใจเพราะลูกสาวมาไกลพ่อบอกว่า ตั้งใจเรียนถ้าทำงานหนักตั้งใจทำอะไรอ่ะต้องประสบความสำเร็จค่ะก็ฝากถึงพี่ๆเพื่อนๆคนไทยนะคะก็คือฝันเนี่ยเราสามารถฝัน ใหญ่ๆได้แล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้นจริงเรามีอย่างแนนเนี่ยถ้ามีความฝันแล้วแนนต้องหาทางไปให้ถึงให้ได้ไม่ว่าจะต้องทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องลงทุนจะต้องเสี่ยงจะต้องล้มลุกคลุกคลานเพราะว่าคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะต้องไปถึงความฝัน ไม่จำเป็นต้องมาที่อเมริกาอย่างเดียวที่จะมี American Dream ที่เมืองไทยก็สามารถประสบความสำเร็จได้แต่การที่เราจะประสบความสำเร็จร่ำรวยส่วนใหญ่ก็คือต้องเป็นเจ้าของกิจการ ทำงานให้ตัวเองแล้วเพราะเรายิ่งทำงานหนักเท่าไหร่เราก็จะได้เงินทุนผลตอบแทนกลับมา เท่านั้นแล้วก็เวลาลงทุนเนี่ยลงทุน smart ก็คือไม่ใช่แค่ทำงานหนักอย่างเดียวเราต้องเก็บหอมรอมริบเอาไปลงทุนตรงอื่นให้เงินมันสามารถ ช่วยหมุนเวียนได้อย่างของแนนเนี่ยเอาเงินที่ได้มาทั้งหมดไปซื้อบ้าน แล้วตอนนี้ก็มีคนมาผ่อนบ้านให้ แล้วบ้านมันก็ขึ้นทุกปี ถ้าเป็นที่อเมริกาขึ้น 5%ทุกปี เวลาขายมันก็ได้กำไรแล้วก็มีคนผ่อนให้ด้วย ก็คืออย่างแนนอ่ะจะ move ไปทาง real estate แล้ว ฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงทำงานหนักทำงานฉลาด แล้วเราจะถึงจุดเป้าหมายเองค่ะ
คำคมๆจากน้องแนนครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครูนิ้งเอ้ยตอนนี้ยังต้องเรียกครูนิ้งอยู่ไหมไม่ได้เรียกแล้วใช่ไหมสวัสดีไม่ได้เจอกันตั้งนานแน่โอ้โห
ค่ะสวัสดีค่ะ เป็นครูเหมือนเดิม
เป็นครูนิ้งเหมือนเดิมเนาะเป็น AKA ครูนิ้งแล้วกันเนาะ
ได้จะได้จำได้ ได้ค่ะ
หายไปหลายปีมากจากช่องเอาดอกไม้มาให้
หายไปประมาณ 3 ปีวันนี้มา congratulation พี่สาวค่ะขออนุญาต
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เลือกสีดอกไม้มาเป็นสีเดียวกันกับรถด้วยเอาใจนิด่นึง
นี
moment family moment
เอ้ย
ยินดีด้วยนะคะ
ขนลุกแทน
ในที่สุดก็ทำได้แล้วความฝัน
จากเป็น au pair ทั้งคู่ au pair พี่เลี้ยงเด็กมาถึงตรงนี้ได้ค่ะ
อ่า
ก็จะบอกว่าถ้ามีใครดูถูกเราไม่เห็นคุณค่าของเราเราต้องเห็นคุณค่าตัวเราเอง ดังนั้น
อืม
เราต้องทำมันให้ได้โชว์ให้เขารู้ว่าเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีสามีรวย สามีน้องแนนเป็นครูมาก่อน ไม่จำเป็นต้องมีสามีรวย เป็นครูมาก่อนแนนเป็น nanny มาก่อน เราก็แค่ทำตัวเราดีให้ดีที่สุด เรารวยเองได้ เราทำธุรกิจเองได้น้องสาวก็เหมือนกันจะฝากร้านไว้กับน้องสาวให้น้องสาวดูแลธุรกิจปีหน้าทั้งหมด
อืม ทำงานเยอะขนาดนี้ช่วงนี้มีแฟนยังครับ
ค่ะอยู่ที่ว่าใครถาม ถ้าสมมติพี่จิโร่ถามก็ยังไม่มี
<laughs>
ถ้าแฟนคลับพี่จิโร่ถามก็ยังไม่มี แต่ถ้าแม่รู้ก็จะบอกว่ามีแล้วค่ะแม่อยากให้เป็นคนเรียบร้อย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
โสดค่ะน้องโสดโสดทำแต่งงานเรียน
โสดโสดอยู่
ทำ7 วัน
เอ๊ะลงแชร์ IG ได้ไหมมี IG ไหม
ได้ค่ะมี
ได้เดี๋ยวส่งวาร์ปให้พี่ด้วยนะ
IG มี IG ได้เปิดวาร์ปกันเลยทีเดียว
อืม
ถ้าใครมาชูการ์แลนด์นะคะ ตอนนี้เขาดูแลร้านที่ชูการ์แลนด์อยู่
อืมชื่อร้านชื่ออะไร
ชื่อThe Nine Thai Cuisine ค่ะ
ดนายไทยคูซีน
ใช่ค่ะ
อืม
ก็จะมาเจอน้องนิ้งดูแลอยู่ที่ร้าน
มาเป็นทีมเดียวกันได้ค่ะใครอยากมาอยู่ที่นี่แล้วก็มีความฝันพี่เขาก็เป็นที่ปรึกษาให้ได้ตลอด
นี่เขากำลังใส่ป้ายทะเบียนกระดาษชั่วคราวให้อยู่นะเป็นที่นี่ไม่มีป้ายแดงนะเขาจะ ถ้าใครดูคลิปผมตั้งแต่ต้นจะรู้ว่ารถใหม่ที่นี่จะเป็นป้ายทะเบียนกระดาษแบบนี้นะฮะ มาแล้วเอารถออกแล้วครับ เรียกได้ว่าพอดีช่องอ่ะ คุณพระ เนี่ยทางศูนย์เขาก็ ถ่ายรูปให้
สอง
เพื่อเป็นที่ระทึกว่ารถขายออกแล้ว
เดี๋ยวไหม เอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลยรูปเดี่ยวดีกว่าหนึ่งสวยมากค่ะหนึ่งสองสาม
First time.
I didn't mean to put it like the.
<laughs> รอบตัดเลยครับ
See, I know how to put it into like automatic, real automatic.
อันนี้เป็นครั้งแรกของอดัมที่เขาขับนะครับ หลายๆปุ่มเขายังงงๆอยู่ เมื่อกี้ไปนั่งให้อดัมลองขับนะครับ ช่วงล่างโอเคเลยฮะ ดึงแล้วไม่สะบัดด้วย ถือว่าเยี่ยมมากครับ สมกับราคาเนาะ แต่ว่านี่อดัมเขาจะให้ผมลองขับ ผมก็ไม่เคยขับแลมโบมาก่อนในชีวิตเหมือนกันนะครับ โอ้โห ในศูนย์มีคันนี้ด้วย ไม่เคยเห็น สงสัยต้องให้น้องภาพมาอธิบายแล้วว่ารถคันนี้รุ่นอะไร <laughs> รู้ว่าเป็นแมคคาเรนแต่ไม่รู้ว่ามันรุ่นอะไร แต่ดูแล้ว special มากๆเลย น่าจะแพง ไม่น่าจะเป็นแมคคาเรนปกติทั่วไปนะครับ ผมกับซุปเปอร์คาร์ไม่ค่อยถนัดกันเท่าไหร่ แต่รู้ว่าอันเนี้ย458 อันนี้หาวิธีขึ้นรถอยู่ใช่ไหม เขาให้ปีนเข้า
ต้องเปลี่ยนป่ะ แล้วนี่ขึ้นยังไงวะ แต่ เล่นมุกไงเฮ้ยกดผิดปุ่มเอ้ยงี้โง่จริง
นี่
โอเค ได้แล้วยังไม่ค่อยถนัดนะคะเดี๋ยวไว้มีเป็นของตัวเองแล้วอาจจะถนัดกว่านี้ เจอกันนะคะ
นึกสภาพถ้าเป็นผู้หญิงแต่งตัวแหววเชียวแล้วแต่ขับรถ โคตรโหด เจอที่ร้านนะ
รับรอง ได้ค่ะ
ขับดีๆนะ รถมันพุ่ง โอ้โห ต้องเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับ Paddle Shift
อ๋อคือนี่นะ โอเค
เอาไป เฮ้ย เกือบชนฟุตบาท อาดัมสายโหดครับ โอ้ย ท่อตรงโคตรลั่น ก่อนจะขับไปหาอะไรทานกันนะครับ ขอแชร์อย่างหนึ่งอยากแชร์มากเลยในศูนย์แลมโบเนี้ย ผมไปลองเข้าห้องน้ำมาแล้วครับ ไม่เหมือนที่อื่นในอเมริกา คือปกติแล้วห้องน้ำในอเมริกาใครมาเนี่ยจะเจอ culture shock ถ้ามาจากเมืองไทยแรกๆนะครับ คือช่องว่างระหว่าง ประตูกับไอ้กรอบห้องน้ำที่เราเข้าไปนั่งนะครับ มันช่องว่างมันเยอะมาก สามารถมองเข้ามาเห็นน่ะ ถ้าแบบตั้งใจมองคือรู้เลยว่าใครทำอะไรที่ไหนยังไง แต่ว่า ห้องน้ำในแลมโบเนี่ย ปิดมิดชิดครับ ปิดมิดชิดมีแค่ข้างล่างที่ มันมีช่อง แต่ที่เหลือนี่คือปิดสนิทมิดชิดเป็นส่วนตัวมาก นี่คือกุญแจของ Lamborghini มาอยู่ในกล่องอย่างดีเลยนะฮะ ดึงออกดึงออก จืดพอดึงออกมาครับ เหมือนพวกหลุยส์วิกตอง <laughs> แล้วก็เปิดนะฮะตรงนี้เป็นกระดาษนะครับ เป็นกระดาษแข็งๆ ข้างในก็จะมีกุญแจ ดอกที่2อยู่แบบนี้นะครับ นี่ เห็นเขาบอกว่าอะไรนะกุญแจนี้ถ้าเกิดหายจะทำใหม่นี่คือประมาณ
จะพัน
เกือบตีสัก1,000 เหรียญ
เหรียญ
ประมาณ1,000 เหรียญนะครับทำใหม่ค่ากุญแจนะ แต่จริงๆแล้วกุญแจไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยก็คือเหมือนกุญแจรถ ทั่วๆไปที่เรามีกันนะครับรถของคนใช้ทั่วไปเพียงแต่ว่า ไอ้ตรงหัวมันจะหนักมากเลยนะ นิ้งสงสัยใช่ไหมว่าตรงหัวทำไมมันต้องหนัก
ค่ะใช่ค่ะสงสัยก็เลยถามพี่อดำพี่อดำก็เลยบอกว่าอ๋อมันจะได้ดูแพงไง
ได้คำตอบหรือยัง <laughs>
ง่ายๆเลยเพราะว่าถ้ามันเบามันจะเหมือนฮอนด้า
ถ้ามันเบามันต้องหนักไง
ทำไมก็เลยหนักเพราะว่าหนูเคยเห็นกุญแจรถอันอื่นอ่ะมันจะโชว์ขึ้นมาข้างหน้าไงพี่
มันต้องหนัก ใช่ไหมโชว์ตรงนี้ใช่ไหมอ่ย่างพอชก็โชว์ตรงนี้
ตรามันอะหนูก็หาไง ใช่หนูก็หาและที่มันอยู่ตรงนี้
หาไม่เจอ ตรงนี้แหละมันแพงเพราะตรงนี้แหละ
มันเป็นกระทิง
กระทิง
กระทิงหรือเปล่า
กระทิงดุด้วยเอ้ยนั่งมาเป็นไงบ้าง
โอ้ถูกใจค่ะ
ร้อน
ไอ้ระหว่างที่เราขับอยู่พี่ก็ขับเลนขวาสุดเลยก็คือเลนที่ช้าที่สุดที่นี่รถก็เข้ามากันใหญ่เลยเราก็บอกเราก็หันไปมองหน้าพี่
<laughs>
เมื่อไหร่จะเปลี่ยนเลนเดียพี่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาไฟ TikTok ไม่เจอ
ที่เปลี่ยนไม่ได้ไม่ใช่อะไรนะคะหาไฟไม่เจอไม่กล้า
แล้ว
เปลี่ยนเลน
ไม่กล้าอยู่ดีๆเปลี่ยน
เจอยัง
เจอแล้ว
เจอแล้วใช่ไหม
เจอแล้วแล้วพอขับไปจอดรถปุ๊บขับไปจอดรถเราก็ร้อนไหมร้อน
ร้อน
อยากจะปิดประทุน ปิดไม่เป็น ก็ขับกันหัวตีอย่างนี้เลยแต่อย่างน้อยก็คือหา กระจกข้างๆขึ้นเจอ
อ๋อยังดี
คนอื่นก็แบบว่าปิ้นๆกันใหญ่เลยสาวสองคนอยู่ในแลมโบเขาก็มองเห็นไงเพราะรถเราเตี้ยไงเ
โหสยายเลย
อ่า
ขาก็เห็น
ก็เห็นเป็นสาวๆแต่งตัวฟุ้งฟิ้ง
เออ
ขับแลมโบโคตรโหด อุ้ยโอ้ย อดัมขับ Z06 คันโน้นท่อลั่นเลย นี่ก็ลั่นใช่ย่อยครับ
เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะคะ
เฮ้ยชวนไปบ้านด้วย โอ้โหลั่น
โดนอีกมันโดนอีก
อย่ายอมอย่า หลายคนอาจจะคิดว่า เอ้า ได้สามีรวยหรือเปล่า ไม่ใช่นะ คือที่มีทุกวันนี้ได้จริง ๆ นี่คือไอเดียของน้องแนนล้วนๆเลยนะครับ แล้วสามีเขาก็คอย support ทุกอย่าง ตอนแรกที่ผมรู้จักสองคนนี้นะ คือแนนเขาก็เป็นเนี่ย au pair ไม่ได้มีธุรกิจอะไร เป็นวีซ่า au pair พี่เลี้ยงเด็ก ส่วนอาดัมเนี่ยสามีของน้องแนนเขาเป็นแค่ครูนะครับ อาดัมเขาน่ารักนะซื้อรถมาก็ให้พ่อขับ เอามาให้พ่อลองขับครับ เนี่ยจากคนธรรมดาธรรมดา เป็นฝรั่งที่แบบ ยังกลับมาหาพ่อหาแม่อยู่อะอดัมขับแม่ตกใจเลย เดี๋ยวต้องแยกย้ายกันแล้วนะฮะ ผมก็ต้องขับรถกลับออสตินนะครับ แล้วสองสาวนี้เขามีอะไรจะฝากเกี่ยวกับเรื่อง business นิดหน่อยนะฮะ
ค่ะสำหรับใครที่มีความฝันนะคะ อยากจะเริ่มธุรกิจเปิดร้านอาหาร หรือร้านกาแฟเล็กๆอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยค่ะที่แบบว่ามีคนดูแลแค่2คน3คนง่ายๆสำหรับครอบครัวตอนนี้แนนรับเป็น consultant เกี่ยวกับร้านกาแฟ ร้านเครปแล้วก็ร้าน breakfast นะคะ ถ้าติดต่อเข้ามาเนี่ยผ่านพี่จีโร่ mention ชื่อพี่จีโร่เราจะมีส่วนลดให้ค่ะ ก็คือร่วมประสบความสำเร็จไปด้วยกันแนนพร้อมที่จะ ให้คำปรึกษาสำหรับบางคนที่ไม่อยากทำร้านอาหารไทยอยากทำแค่ร้านกาแฟร้านเครปเล็กๆแนน สามารถตอบโจทย์นั้นได้ค่ะ mention ชื่อพี่จีโร่นะคะ จะได้ส่วนลดด้วย
ถึงช่วงขายนะคะ ตอนนี้นิ้งดูแลธุรกิจร้านอาหารไทยให้พี่แนนอยู่ในชูการ์แลนด์เท็กซัสนะคะ แล้วก็กำลังขาดคนที่สนใจที่อยากจะมาทำงานร้านอาหารด้วยกัน ถ้าใคร อยากจะทำงานร้านอาหารหรือสนใจที่อยู่ในอเมริกาอยู่แล้ว หรือคนที่มีวีซ่านะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย ทางเรามีบ้านให้อยู่ แล้วก็รถนี่ก็คือมีรถของบริษัทให้ ก็คือมาพร้อมกันก็ได้ หรือว่ายืมกันอย่างเงี้ยก็ได้
ข้อดี
เพราะว่าตอนนี้ขาดคนอยู่
มี manager สวยๆดูแล
ค่ะ <laughs> ก็ขอ full time แล้วกันค่ะ เพราะว่าบ้านก็โอเคอยู่ อยากได้ full time
บ้านสวย
บ้านสวยบ้านใหม่ปลอดภัยค่ะ
มา
community ปลอดภัย มีห้องส่วนตัว ห้องน้ำส่วนตัว มี living room มีครัวส่วนตัวให้ถ้าจะมาเป็นคู่ แต่ถ้าจะมาเดี่ยวเราอยู่บ้านใหญ่ แล้วบ้านใหญ่ก็จะได้คนละ1ห้องนอน1ห้องน้ำก็สำหรับคนที่สนใจนะคะ อยากจะมาเป็นทีมเดียวกันนะคะ บ้านที่เราที่จะมีให้พนักงานสำหรับ full time นะคะ ก็เอาแค่ค่าน้ำค่าไฟค่ะ ไม่ได้คิดค่าเช่า ชื่อร้านชื่อ The Nine Thai Cuisine นะคะ Sugar Land Texas ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ตามนั้นครับ สนใจจะทำร้านกาแฟร้านเคฟเล็ก ๆ ก็ติดต่อไปที่แนน แล้วก็ใครอยากจะได้ที่ทำงานอย่างเช่นร้านอาหารไทย
ค่ะ
แล้วมีที่อยู่ให้แบบ
ใช่
เสียแค่ค่าน้ำแค่ไฟ มีเน็ตด้วยใช่ไหม
ค่ะ โอ้ยมีทุกอย่างค่ะ
มีทุกอย่างเสีย
มี
High speed มาก
เน็ต high speed ทีวี
high speed
QLED ค่ะ มีเครื่องออกกำลังกาย มีฟิตเนส มีรถ มีทุกอย่าง
ก็ติดต่อไปที่ IG นิ้งได้ไหม
ได้ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ตามนั้น
IG มา direct message มา โอเค เดี๋ยวคราวหน้าเราไปบุก
กินฝีมือพี่ปอม
ออสติน ได้ข่าวผัดกะเพราอร่อย ต้องโดน
กะเพราอร่อยมากครับ ที่ออสตินมีอยู่ร้านหนึ่งอร่อยมาก
โอเคค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปแน่นอนค่ะ เดี๋ยวให้พี่แนน
เดือนหน้าเลยเดือนหน้าเลย
พาไป
เดินหน้าเลย
ขับรถไป
โอเคได้
เอาคันนี้ไปเลยใช่ไหม
เออ
เอาไปให้พี่จีโร่ยืมรับพี่ปอมทีหนึ่งไง
เออคิดคิดคิด
มันนั่งไม่ค่อย comfortable ไงเคยขับไปกาเวสั้นรถโควิดปวดกลับบ้านมาปวดหลังเลย
อ๋อ ปวดหลัง
เออ พี่เก่งว่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้เราต้อง เดี๋ยวผมขับรถพาแนน เอ้ยไม่ใช่แนน
นิ่ง
พานิ้ง พานิ้งไปส่งที่ศูนย์แลมโบ
อืม
จะถอยรถอีกคันหนึ่งพูดเล่นพูดเล่น
ใช่เพราะว่า อยากได้ตัว SUV
อ๋ออยากได้ SUV Lambo อนาคตอาจจะได้มาเปิดรถของนิ้งนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ก็เล็งแลมโบไว้เหมือนกันป่ะ
เขาชวน
เขาชวน
เซลล์เมื่อกี้เขาชวนเขาบอกว่ามาแลมโบเถอะอย่างเงี้ย
ไม่แต่มันเป็นข้อดีคือถ้าเราซื้อแลมโบต่อเป็นลูกค้าเขาเรื่อยๆๆๆๆอนาคตเราอาจจะได้ซื้อรุ่น Special Limited Edition อะไรก็ว่าไปเนาะ
ใช่ใช่ซึ่งมันราคาขึ้นตลอด
ใช่ใช่
เราก็เปิดได้เหมือนกัน
เปิดหลังคาเนี่ยเปิดได้แค่นี้แหละ <laughs> มา
โอเค
เดี๋ยวศูนย์เขาปิดจะเอารถไม่ได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ